สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกคนจ้ะ วันนี้มาทักทายกับน้องเปป้านะคะ เปป้าสวัสดีค่ะก่อนลูก มานี่เร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อืม นั่งหลบแดดจ้ะพี่น้องหืม ทำอะไร หืมไปดูดอกไม้กัน ไป นั่งไต่ห่มนี่นะพี่น้องกันอัน อันยกขาโซ่อีกเพิ่น มาค่ะมาเบิ่งต้นพริก Ammy เบิ่งพี่น้องยาวค่ะพี่น้อง ยาวมากเลย ต้นสูงมากค่ะพี่น้อง กำลังสิปงอาปงหมากค่ะพี่น้องออกลูกค่ะ กำลังจะติดลูกค่ะออกดอกเต็มเลยค่ะ ถ้าฝนบ่แห้งลมมาพัดก็คือสิบ่หักดอกเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง Ammy ซื้อหยังพี่น้อง ได้ดอกไม้มาสิออกจังใดล่ะพี่น้อง มันอยากโซ่ บัดนี้บ่มีมือเลยบัดนี้ สิบ่หักเบิดบ่ ดึงขึ้นมามันก็สิบ่เป็นหยังมั้ง รอเบิ่งนำกันจักหน่อยพี่น้องลีลา โอ้ย มันกระโปรงใหม่แล้วพี่น้องได้สองกระถางค่ะจากดอกอีหยังซื้อซื้อดอกค่ะพี่น้อง อันนี้เด้อ สีแดงสีแดงกับสีชมพูสีบานเย็น แล้วก็สีม่วงค่ะพี่น้องม่วงลายจุด ม่วงลายจุดสีขาวอันนี้ต้นละสามยูโรค่ะ ไปเฮ็ดงานมา ก็ได้ ของขวัญมานำนี่แหละค่ะ อันที่จริงก็บ่สำคัญดอกแต่ว่าซื้อไปเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อไปเพราะความสวยงามค่ะพี่น้องว่าจะเอามาฝากเพื่อนบ้านเพราะว่าเพิ่นให้เชอรี่มาหลายโพด ก็เลยว่าสิซื้อดอกไม้ให้เพิ่นว่าซั่น ก็ซื้อพริกมาพร้อมพี่น้องต้นนึง มันมันมีต้นเดียวกับพี่น้องก็ซื้อมาเพราะว่าถามเพิ่นว่ามีอีกบ่เพิ่นว่าบ่มีมีแต่ต้นน้อยๆมีก็เอามากินก่อนพี่น้องนี่ เดี๋ยวจะไปฝังลงดินเนาะ ได้สี่หน่วยแล้วพี่น้องเดี๋ยวตอนเย็นจะไปปลูกนำกันพี่น้องได้บักเขือมาพร้อมพี่น้องซื้อบักเขือ ได้บักเขือขาวแล้วก็อยากกินบักเขือม่วงได้บัดนี้ ลูกกลมๆเนาะค่ะสีม่วงสี Ammy เอาที่มันติดลูกแล้วได้สองลูกแต่บ่รู้สิงามให้หรือเปล่า กำลังติดลูกค่ะพี่น้อง กำลังติดลูกติดดอกแล้วก็ดอกไม้อีกถุงนึงพี่น้องนี่ บ่รู้ว่าสิเอาดอกอันใดดีให้เพื่อนบ้านเนาะค่ะ ต้นนี้ก็สวยสวยพี่น้อง สีแดงๆสีชมพูเนาะค่ะ จ้าเพื่อนๆ กำลังจะเฮ็ดแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้องต้มไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้สิเฮ็ดซุปค่ะพี่น้อง ซุปใส่ครกเนาะค่ะเอาไปตำ ต้มใส่เครื่องแล้วก็ เดี๋ยวไปตำซุปนำกันอันนี้สิใส่แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง เครื่องเคียงของเราก็สิมีผักอีตูเนาะค่ะผักอ่ากระถินไว้กินกับค่ะผักแพรวใส่อ่าซุปเนาะค่ะ ผักหอมแล้วก็ผักอ่า ผักชีค่ะ อ่าเมื่อกี้นี้ได้ไปเก็บผักมาค่ะเป็นเป็นยอดอ่าฟักทองเนาะค่ะแล้วก็ใบแมงลักเนาะค่ะเนาะ ข้าวเบื่อ Ammy ตำไว้แล้วค่ะพี่น้อง มีบักพริก มีใบอ่าผักโขมเนาะค่ะบ่มียานางเอาใบผักโขมแทนค่ะพี่น้อง สีออกมาเขียวคือกันค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆตอนนี้เนื้อของเฮาก็สุกเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยว Ammy ก็สิใส่น้ำยานางลงไปค่ะพี่น้อง คนๆหม้อเดือดแล้วก็จังสิใส่อ่า ใบ ดอกฟักทองแล้วก็อันยอดอันนี้ลงไปยอดอ่าใบแมงลักเนาะค่ะเนาะ เมื่อกี้นี้ได้ไปเฮ็ดซุปหน่อไม้มาจ้ะพี่น้องเรียบร้อยค่ะ ผักเครื่องเคียงก็จะมีผักแพรวถั่วแล้วก็อ่าใบกระถินค่ะที่แรกว่าจะตำก็เลยหลายเมนูแล้วเนาะค่ะเนาะ ว่าจะเฮ็ดผัดกะเพรากับไข่ดาวให้สามีค่ะพี่น้อง จ้าตอนนี้อ่าหม้อของเฮาก็เดือดคักแล้วเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวจะเอาผักลงไปค่ะ ยอดดอกฟักทองค่ะพี่น้อง ดอกฟักทองหอมๆเลยค่ะ ใส่เป็นดอกเลยค่ะบ่ต้องเด็ดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเขาสุกเขาก็ จะยุบตัวลงไปเหลือน้อยๆนึงค่ะพี่น้อง กลับด้านค่ะ อืม หอมมากเลยค่ะ นี่ใส่เวลาบ่โดนค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะใส่ใบแมงลักลงไปค่ะทีนี้ ใบแมงลักเนาะค่ะเนาะ พาฝรั่งเพิ่นเบิ่งค่ะพี่น้องบางคนเพิ่นบ่รู้จักเนาะค่ะน้อง Ammy เว้าภาษาอีสานเนาะ เพิ่นก็เบิ่ง ในรูปเอาค่ะพี่น้อง อันนี้เอาไว้กินสดค่ะพี่น้อง เรียบร้อยค่ะแกงหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ จ้าเพื่อนๆตอนนี้ก็กับข้าวกันแล้วเบิดแล้วเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะมื้อนี้เฮ็ดผัดกะเพรากับไข่ดาวให้สามีค่ะพี่น้องกินกับข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ นึ่งข้าวเหนียวก็คือเก่าค่ะใส่หม้อซึ้งกับฝาติบข้าวนี่ล่ะพี่น้อง อ่ะได้กินอาหารบ้านเฮาซ้ำนี้ก็สุขใจแล้วพี่น้องมื้อนี้เมเมนูประหยัดเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ามากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจ Ammy จ้าสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ